ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไม่มีใครเลย คือแบบ อ้วนมาก ก็เอามาเผื่อไง เดี๋ยวเผื่อไปปูตรงนั้นตรงนี้
มันแบบว่า
บอกให้เอาไว้นี่นะกุญแจห้องอ่ะ ไม่ได้ดู reference นั้นเลยนะ ปูอ่ะปูเราก็นอนอ่ะ นอนชันขาขึ้นข้างนึง มิวฝั่งนู้นน่ะมันมีสระว่ายน้ำมันยังไปไม่ถึงเลยนะรู้ปะ
แต่วันนี้ที่สูบบุหรี่ smoking
พาไปดูนี่ก่อน
area
กางเต็นท์ป่ะ มันเหมือนเคอร์เรนต์ ที่เนี่ยเป็นทางเรือเข้ามาที่หาดเรามามาส่งเรือแล้ววิ่งผ่านเรือ ก็ดำว่ายน้ำเก่ง
อะจู
ให้มันจิกหัวด้วย
กลัวมันจะจิกอยู่นะเนี่ย โอ้โหทำคอยาว
มันคอหดอ่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเดินกันรอบเกาะกันแบบร้อนๆเลยนะคะ ก็ที่เห็นเห็นเนี่ยก็จะเป็นบาร์ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีร้านอาหารมีบาร์เครื่องดื่มนะคะที่เราสามารถไปทานกันได้ไม่อั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไวน์เป็นเบียร์หรืออะไรก็แล้วแต่ในเกาะนะคะ เราก็จะเดินกันไปร้อนกันไป ไปเลยค่ะ
ฮัลโหล อันนี้เราจะพาเดินรอบเกาะนะคะ
เอ่อด้านบนเนี่ยก็จะมีที่พักด้วยนะคะราคาเนี่ยอาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆเองนะคะก็ลองไปดูกันในเว็บไซต์นะคะ
ฮะ เราเจอต้นไม้อันนั้นน่ะ หลังมาก น่าจะ
อ๋อเขากลัวโดนบาดมั้ง นี่ไงทะลุแล้ว แค่นี้เอง
ตรงนี้น่าจะมีปะการังอะนะ ข้างหลังดำหู
อืม ก็มีอะมั้ง เนี่ยเมื่อวานเรามาแค่ตรงนี้ไง ทะลุแล้ว เฮ้ยโหเจ๋งอะ
เนี่ยแนวปะการังปะ
ใช่
นั่นแหละเขาดำดูกันตรงนั้นน่ะกันน่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวเขาไปดำ
ดำ
โอ้โหไม่มีที่หลบนู่นเลย
แต่ไม่มีที่หลบภัยเลยนะ
ร้านอาหารเนี่ย
บรรยากาศแบบนี้นะคะเหมาะสำหรับการอาบแดดสุดๆเลยนะคะถ้าใครต้องการผิวสีคล้ำแล้วก็แนะนำว่าให้มาเลยค่ะ
เราเนี่ยตรงนี้มีแน่
ไหนเขาว่ายเร็วป่ะ
จะคมตา แต่ฉันคงไม่อาจจะคมใจ ยังคิดถึงแค่เธออยู่เรื่อยไป เรื่อยไป จะฝืนจะฝืนสักเท่าไหร่ใจยังห้ามไม่ค่อยอยู่ หลับลง แต่ฉันคงไม่อาจจะหลีกหนี ยังฝันถึงแค่เธออยู่ทุกวินาที ทุกวินาทีจะหนีจะหนีให้ไกลห่างแต่ใจไม่ฟังมันสักอย่าง เลยจะคมตา แต่ฉันคงไม่อาจจะคม ใจ ยังคิดถึงแค่เธออยู่เรื่อยไป เรื่อยไป จะฝืนจะฝืนสักเท่าไหร่ใจยังห้ามไม่ค่อยอยู่
เฮ้ยอะไร
เปล่าส่องแกล้งส่อง
มันจะตกใจทำไม
เขาออกทางนี้ เพราะเขาเละ
เออเดินไปเลย
ก็เป็น cinnamon ไง ตอนนี้นะคะฝนตก
เครื่องขึ้นกี่โมง
ซึ่งเรากำลังจะกลับแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ซึ่งแบบว่า ฝนตกหนักมาก ไม่รู้รออะไรเหมือนกัน
No dangerous. No dangerous. No dangerous. No worse also can go. Ah, okay. This weather okay. Okay, thank you. Okay. One, two, three, four, five. Okay.
แล้วอย่าใจ เมื่อกี้เขาถามว่าอันตรายไหมออกไปเขาบอกไม่อันตราย
ไม่ใช่
Yes yes Okay.
ปัจจุบัน
Thank you. เออ
เสื้อเปียกหมดเลย
เปียกหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหมดเลย อ๋อ อ๋อมีคนเก่ากับเราอีกค่ะ
คือวิธีอะเมื่อกี้เนี่ยเขาคิดว่าเขาจะใส่ให้อะ เขาก็เดินเลยวิธีไปไม่ไม่ใส่คนนั้นก่อน
เค เอฟ ซี ไม่มี coffee
เออมี coffee คอสต้า
คอสต้า
พิซซ่าฮัท
อิ่มเลย
ก็นั่งทำอะไร
แบบนี้แบบ
อีกใบหนึ่ง this one ก็จบคลิป Maldives เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โชคดีมากเลยที่ฝนมันตกวันสุดท้ายพอดีเลย ถ้ามันตกเป็นวันแรกๆที่เราไปถึงแล้วก็ คงจะไม่ได้เที่ยวอะไรแน่ๆเลย คงจะได้นอนอยู่แต่ในห้องนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ทริปนี้นะคะ เราเจอปลากระเบนเนี่ยหนึ่งตัวถ้วนๆเลยนะคะ แต่หยิบกล้องถ่ายไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าเขามาเช้ามากๆ